ออกรถรุ่นไหนคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด เดี๋ยววันนี้เปียวพาไปดูกันครับ รุ่นแรกของเรานะครับกระบะ 4 ประตูนะครับ สายครอบครัวสายใช้งานนี่เป็นรุ่น XLS นะครับ ราคาพิเศษเพียง 799,000 บาทไฟหน้าแบบ LED เปิดปิดออโต้พร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบ C Cam พร้อมเบาะหนังแบบใหม่รอบคัน สวยๆ จอกลางขนาด 10.1 นิ้วพร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย หน้าจอ LED ขนาด 8 นิ้ว พร้อมพวงมาลัยไฟฟ้าขับขี่สบาย โช้คอัพนอกแชสซีเพิ่มความจุในการบรรทุกได้มากกว่า กล้องถอยซ่อนใต้โลโก้สวยๆ แบบนี้ โปรโมชั่นราคาพิเศษเฉพาะคลิปนี้ ราคาเพียง 799,000 บาท จากราคาปกติเพียง 924,000 บาท ใครสนใจกระบะคันนี้อยู่ อย่าลืมโทรมานะครับ มาฝั่งของ 7 ที่นั่งกันบ้าง นี่คือรถ SUV ที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด ราคาพิเศษเพียง 1,249,000 บาท จากราคา 1,397,000 บาท มีอะไรคุ้มค่าบ้าง เดี๋ยวไปดู 5 จุดกันครับ ระบบไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้ LED พร้อมไฟ C Cam ล้อขอบ 18 ประหยัดคุ้มค่าพร้อมกับยางกูเดียกุญแจแบบ keyless พร้อมระบบสตาร์ทแบบ Push Start เบาะหนังปรับไฟฟ้าสะดวกสบาย ภายในหรูหรา ออปชั่นเบรกมือไฟฟ้า พร้อมกับ Wireless Charge จอมี Apple CarPlay พร้อม Android Auto แบบไร้สายด้วยนะ เบาะสามพับเรียบไม่เสีย space สักนิด กว้างๆอย่างนี้เลย ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ Everest 10 ราคาเต็มอยู่ที่ 1,397,000 บาทนะครับ แต่วันนี้เราจัดราคาพิเศษเพียง 1,249,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจอยู่อย่าลืมโทรมานะครับ ใครนะครับที่มี plan จะออกรถภายในเดือนนี้ หรือว่าเดือนพฤษภาคมนะครับ ทักเปียวมาได้นะครับที่เบอร์ 0826146323 หรือเดี๋ยวเปียวทิ้งนามบัตรไว้ให้ข้างล่างนะครับ แล้วเจอกันในวันรับรถครับลูกค้า